อันนี้นี่ยังไม่จบเบี้ยฉอชิงตาแรกเลยครับพี่
<chuckles> ใช่
นานไหม
<chuckles>
เมื่อกี้เราพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดตัวนี้มาทำยังไง
อืม
วิธีเนี่ยผมมีวิธีนะพี่กินตัวนี้ก่อน
ครับ
สีแดงเอาตัวไหนกินดีฮะ
สีแดงก็น่าจะเอาตัวนี้กินก่อนครับ
กินครับมา เราก็กินต่อ
อย่างนี้
พี่เป็นปัญหา
ครับ
มี2แต้มเท่าที่ผมเคยเห็นม้าผูกกับทิ่มสูง
เอาม้าจับ ผมก็น่าจะเอาม้าผูกมากกว่า
ถ้าทิ่มสูงเรากินกินกินเนาะแล้วเรายกม้าข้างกระดาน คือเบี้ยตัวนี้ตายกลับไม่ได้ถ้าเขาหงาย
ใช่
ก็กลับไม่ได้
ครับ
เขาหงายเราก็เดินโคน เขาถอยกลับมาแล้วก็ม้าจับใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
ง่ายไหมพี่
ครับ
มาดูท่อนแยกต่อไป ลองเปิดใหม่ดูว่าเปิดใหม่ดู
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้
อันนี้ก็ได้อะลองดู
อ๋อครับ
เห็นไหมหมากรุกมันไม่จำเป็นต้องเดินให้จบก่อนใช่ไหมเราเดินกัน2ทีกินละ
ครับ
ผูก พอผูกเสร็จเนี่ยพี่เดินตัวนี้เลย
ครับ
นี่เรือพระเอกเลยนะพี่เพราะเราจะเอามาเล่นตรงกลาง
อ๋อครับ
แต่พี่สงสัยไหมว่าถ้าสมมุติเขายกม้าตรงนี้ทำไงดี
อืมยกม้าตรงนี้เหรอครับ ก็กินไปเลยไหม
กินตรงไหนฮะ
กินตัวนี้เหรอ
ขอเหตุผลหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่มันจับสองตัว ผมว่า
ถ้าพี่เดินโคน
เดินโคนมาผูกไหม
เรือพี่ที่พี่เดินมาเมื่อกี้ก็ เกอรอเกอร์ไปนะพี่
ครับ
ใช่ไหมถูกไหม คือพี่ต้องดูก่อนวิธีการคิด หมากรุกมันจะต้องบวกตลอดเวลาพี่ ตัวนี้มีค่าเท่าน้อยไหม ในบรรดา2ตัวนี้ตัวไหนมีค่ามากกว่ากัน
อืมตัวกลางนะครับ
โอเคแล้ว ตัวนี้กับตัวนี้ค่าเท่ากันไหม
อืมผมว่าตัวนี้น่าจะมีค่ากว่าป่ะ เอ๊ะ
มันอยู่ center ทั้งคู่นะพี่มันก็ต้องเท่ากันถูกไหม
ใช่ ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าพี่ได้ตัวนี้มาเนี่ย สิ่งที่พี่ยอมจ่ายคือตัวไหนพี่มี2ตัวนี้
อืมน่าจะตัวนี้ดีกว่า
น่าต้องยอมจ่ายตัวนี้นะเพราะงั้นพี่เอาม้ากินได้ไหมกินผูกนะ
ครับ ครับ
มีอะไรมาละไล่ม้าพี่ได้ไหม
ก็ไม่มีนะครับ
เห็นไหม ง่ายพี่
ครับ
ตัวนี้เป็นไงฮะ
ตายแน่ๆนะ
ตอนนี้มีโอกาสตายใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราเดินเม็ดมา
ครับ
วางเดินโคน มาวางคือเดือดร้อนนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องบวกต้องนั่งคำนวณดีๆ
ครับ
เนี่ยถ้าพี่เดินโคนเรือก็เดินฟรีมาทีนึงอีก
ครับ
เป็นไงง่ายไหมพี่คำนวณ
ครับถ้ากินม้าผูกนั่นก็แลกไป
make sense ไหมพี่
ครับ
แล้ว สองเบี้ยตัวเนี้ยตัวไหนเก่งกว่ากันครับ
อืมน่าจะตัวนี้ครับ
เพราะตัวเนี้ยมันคอยกันไม่ให้ เม็ดให้โคนขึ้นในอนาคตใช่ไหม
ครับ
วิธีการทำลายส่วนใหญ่เราจะทำลายตัวนี้
ครับ
นะครับอันนี้คือกรณีของเราเดินเรือแล้วเขาเดินมาเนาะ
ครับ
ถ้าเขาส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขาเดินโคนกันนะพี่
ครับ
เราก็เดินเรือมาจับเตรียมจะกินอีกแล้ว
ครับ
เขาเดินเรือมาผูกใช่เขาเดินโคนมาผูกใช่ไหม
ครับ
เราเปิดเบี้ยตัวนี้มา
เราก็เปิดเบี้ยไปตัว ครับ
เผื่อไงเผื่อเขากิน
เราก็กินโคน
เรา กินลุกใช่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็
ครับทิมสูง
ทิ่มสูง เราก็ยกม้าไปข้างกระดาษ
ครับ
เป็นไงครับพี่รูปนี้
อืม
เบี้ยสูงดีไหมฮะ
มันก็ น่าจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะมันทิ่มไปทำลายได้หรือเปล่าครับ ทิ่มนี่ไป
ส่วนหนึ่งคือทิ่มทำลายได้อย่างที่สองคือเรามีโคนสองตัวนะครับโคนตัวนี้เราสามารถขึ้นมาได้
ครับ
คือเหตุผลที่เราต้องเดินโคนตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดพี่ไปเดินโคนตัวเนี้ย โคนตัวนี้พี่จะเดินขึ้นยังไงครับสมมุติพี่ขึ้นตรงๆใช่ไหม
ครับ
มันจะติดนะมันจะไม่ได้ใช้งานเพราะมันโดนที่นี้อยู่ตราบใดก็ตามที่เบี้ยมันยังไม่ตายเพราะงั้นเวลาขึ้นหมากรุกอ่ะพี่พยายามจินตนาการตลอดว่า
ครับ
ตัวไหนอ่ะมันจะโฟลว์ไปตรงไหนมันจะเดินไปทางไหน
ครับ
ให้มันง่ายๆพี่ต้องดู แนวเบี้ยฝ่ายตรงข้ามด้วย
ครับ
เช่นอย่างเงี้ยพี่เดินโคนมา แล้วมาช่วยกันจะดีกว่า
ครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยๆ
พอเข้าใจไหมอย่างงี้
ครับ
ง่ายไหม
ครับ
อันนี้หมากฝ่ายขาวหน้าเป็นต่อ1.5เกือบ2 แล้ว
ครับ
เนี่ยพี่ก็ต้องดูนะเขาจะมาไล่ม้าพี่ใช่ไหม
ครับ
พี่อาจจะ เปิดตัวนี้มาเลยก็ได้เพราะเรารู้ว่าฐานของเบี้ยมันไม่ดี
ครับ
วิธีการมองเบี้ยให้พี่มองว่าสมมุติไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวปัญหาเราใช่ไหม
ครับ
วิธีการทำลายเบี้ยส่วนใหญ่จะเป็นการทำลายฐาน
ครับ
อันนี้คือทำลายฐาน สมมุติเขาเดินนี้เราก็กินสองเลยถูกไหม
ครับ
หรือเราอาจจะเอาเบี้ยกินเข้าไปก็ได้
ครับ
เป็นไงตรงนี้ครับ
ครับ
สมมุติเขาเดินม้ามาผูกอะไรอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
เราก็อาจจะกินเลยไหมฮะ
ครับ
ก็ได้กิน ได้กินสองไงมันก็คุ้มอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่ากินคนแล้วก็กินนี่คืน
อาจจะเอางี้ก็ได้พี่ง่ายๆโคนแลกเบี้ยมันง่ายๆก็ได้พี่ไม่ต้องเดินยากอะไรก็ได้พี่
ครับ
แต่สุดท้ายพี่เป็นต่อเบี้ยตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เหลือก็แล้วแต่ฝีมือแล้ว
ได้
แล้วแต่ฝีมือแล้ว
<chuckles>
ว่าจะพอไหม ง่ายไหมครับทรงนี้
ได้อยู่ครับ
เห็นไหมไม่ต้องรอเดินจนจบก็ได้ครับ ถ้าพี่ทำการบ้านมาถ้าพี่เคยถอดมาอะไรเงี้ย
ครับ
หรือพี่เรียนกับผมก็ได้ครับมันไม่ต้องรอจบมาก็ได้
ได้
ตีเลย
ตีเลยเนาะ <chuckles>
แต่หลักการของม้าโยงขวาทำลาย ม้าโยงซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการกินเบี้ยแบบนี้แหละพี่หน้าเบี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วม้าโยงขวาเองเขาก็จะพยายามทำลายหน้าเบี้ยตรงนี้เพื่อจะเอาหมาก มายืน แค่นั้นเองอันนี้คือหลักการม้าโยงขวาตีม้าซ้ายแต่พี่ต้องเดินเข้มๆหน่อย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าอันนี้เราเน้นการเปิดม้าโยงขวาที่ถูกต้องให้ได้ก่อน
ครับ
ยากไหมฮะ
อืมก็ไม่ครับ
มันก็ไม่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ
ครับ
คือการเดินทั่วไปอ่ะพี่ก็อาจจะเห็นทิมเบี้ยสกัดแล้วมันก็เดินโคนเดินอะไรถูกไหมฮะ
ครับ
แต่พี่ต้องพร้อมรับมือสถานการณ์พวกนี้ให้ได้
ครับ
อย่างม้าเทียมนี่ได้เนาะเมื่อกี้
ครับ
ลองดูอีกรอบหนึ่ง
ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี AI Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็ง จะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน 3 ชั่วโมง คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ติดต่อได้เลยครับที่ Line แอดหมากรุกไทย